สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะกล่าวถึง จะวิธีการที่จะขีดเกรดให้ประหยัดงานดินมากที่สุด ด้วยโปรแกรม อาร์ อาร์ นะครับ การขีดเกรดให้ประหยัดงานดินมากที่สุดเนี่ย มีวิธี มีวิธีการอย่างไร ลองมาดูนะครับ อันนี้เป็นแบบฟอร์มการขีดเกรด ของโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็ขีดเกรดเสร็จแล้วนะครับ เส้นประประนี้นะครับ ก็เป็นเส้นดินเดิม ส่วนเส้นขาว เส้นเส้นทึบสีขาวนี้ก็คือเส้นเส้นเกรดที่เราขีดนะครับ เราลองมาดูก่อนก่อนที่จะเริ่มดำเนินการวิธีการนะครับ ลองมาดูซิว่ารูปตัด ของถนนสายนี้ซึ่งยาวประมาณ สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรเนี่ย มีหน้าตาอย่างไรนะครับ ก็เป็นถนนสี่เลนนะครับ มีมีเดียนหรือเกาะกลางเป็นคลองระบายน้ำแบบนี้ นะครับ ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ รูปตัดนี้ก็เป็นเป็นรูปตัดที่ตำแหน่งลูกล้อกำลังวิ่งอยู่นี้นะครับ ลูกล้ออยู่ตรงไหนรูปตัดก็จะแสดงอยู่ทางด้านขวามือ เออถนนสายนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นที่ราบสูงนะครับ จะว่าเป็นที่แบนราบก็ไม่เชิงก็มีเนินบ้าง แต่ว่าไม่ไม่สูงชันนะครับ <coughs> คราวนี้ ปัญหาของเราก็คือเราขีดเกรดเนี่ยอย่างไรจึงจะประหยัดงานดินได้มากที่สุด นะครับ มีวิธีการอย่างไร ผมลองหยุดอันนี้นะครับที่ stay ใด stay หนึ่ง นะครับ เนื่องจากที่ stay นี้นะครับนี่ stay สิบห้าบวกสองร้อยเนี่ยอยากจะให้โปรแกรมสแกนดูซิว่านะครับ รูปตัดรูปนี้ที่ประหยัดที่สุดเนี่ย จะมีหน้าตาอย่างไร เราก็ใช้คำสั่ง นะครับให้มันสแกน ปุ๊บเนี่ยมันก็บอกว่าเนี่ยรูปนี้เป็นรูปที่ประหยัดที่สุด เราจะเห็นว่าโปรแกรมนี้นะครับสามารถสแกนหา ระดับของรูปตัดเนี่ยที่มีงานดินประหยัดที่สุด ของทุก stay ได้เลยนะครับเอาสมมุติ stay ต่อไป สมมุติ stay นี้นะครับ ให้มันสแกนหา ระดับที่ประหยัดที่สุดก็เป็นรูปนี้นะครับ ทำนองเดียวกันนะครับสมมุติรูปนี้ สแกนหาใหม่ ก็จะได้รูปนี้นะครับ เป็นรูปที่ประหยัดงานดินมากที่สุด เอ่อ ผมกำลังจะพูดว่าเนื่องจากโปรแกรมเนี่ย มันสามารถสแกนหาค่าระดับนะครับ ที่ประหยัดงานดินมากที่สุดของทุกหน้าตัดได้เลย คราวนี้ถ้าเกิดเราสั่งให้มันสแกนทั้งสายเลยล่ะ ทุกสเตย์ทั้งสายเลย เสร็จแล้วเอาค่าระดับที่ประหยัดที่สุดนะมาเชื่อมต่อกัน เราก็จะได้โปรไฟล์เกรดที่ประหยัดที่สุดตลอดทั้งสายเลยจริงไหมครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของโปรแกรมนะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ เราจะทำยังไง ผมจะเริ่ม new นะครับ คือลบ ลบเส้นเกรดออกทั้งหมด ก็จะเหลือแต่เส้นโปรไฟล์ของดินเดิม ซึ่งเป็นเส้นปะที่แสดงอยู่นี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะสั่งให้มันนะครับ สั่งให้โปรแกรมเนี่ยทำการสแกนหาค่าระดับของทุกหน้าตัดเลยนะครับ ของทุกหน้าตัดเลย ค่าที่ประหยัดที่สุดเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ มันก็เริ่มสแกนทีละสเตย์นะครับ ตั้งแต่นี่นะครับ ตรงลูกล้อเนี่ย แล้วก็ขยับไปเรื่อยไปเรื่อย ขณะนี้โปรแกรมกำลังสแกนหาค่าระดับที่ประหยัดงานดินมากที่สุดของทุกสเตย์เลย เสร็จแล้วก็จะบันทึกค่าระดับนั้นเอาไว้นะครับ พอสแกนได้หมดแล้วเนี่ย มันก็จะเอาระดับที่ได้ทั้งหมดมาเชื่อมต่อกัน ก็จะเป็นโปรไฟล์เกรดที่ได้ที่ประหยัดงานดินมากที่สุดถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของโปรแกรมนะครับ เอ่อ เนื่องจากถนนเส้นนี้มันยาวเกือบ สิบเจ็ด กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะใช้เวลานานทีเดียว กว่าที่มันจะทำงานเสร็จ มันก็สแกนไปทีละสเตย์แบบนี้นะครับ ผมก็จะขอข้ามขั้นตอนไปนะครับ พอใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะครับ ค่อยเอามาดูกันใหม่ว่าผมจะทำอย่างไรต่อไป หมายถึงว่าพอมันสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ย ได้ออกมาเป็นโปรไฟล์เกรดที่เกิดจากการเชื่อมต่อค่าระดับที่สเตย์ต่างๆ จนกลายเป็นเส้นโปรไฟล์ขึ้นมา แล้วผมจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอให้มันทำเสร็จก่อน ตอนนี้ก็ขอพักไว้ก่อนนะครับ ตัวเลข ตรงนี้นะครับก็คือค่า stay ของหน้าตัดที่กำลังสแกนอยู่นะครับ ขณะนี้ก็ได้ ห้า กิโลกว่าแล้ว ส่วนตัวเลขที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็คือค่าปริมาณงานนะครับ ปริมาณงานดินขุดดินถม นะครับ อันนี้ก็เป็นปริมาณงานปลูกหญ้าเคลียริ่ง การขุดลอกหน้าดิน ปริมาณงานของผิวจราของผิวทางนะครับ และไหลทาง ชั้นโครงสร้างทาง นะครับ base subbase selected material อะไรเหล่านี้นะครับ <coughs> อันนี้ก็บอกให้รู้ว่าข้างล่างนี้คือตัวเลขอะไร ก็คือค่าปริมาณงานที่มันสแกน อยู่นะครับ ก็ปล่อยให้มันทำงานต่อไปนะครับ เอาไว้ใกล้ๆแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ เออส่วนแนวนี้นะครับ แนวนี้ กับแนวนี้นะครับ ทั้งสองด้านนี้ก็คือขอบเขตของ ขอบเขตของทางนะครับ right of way นะครับ right of way ก็ โปรแกรมก็แสดงให้ดูด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมสามารถแสดง ค่าระดับน้ำสูงสุดในรูปตัดด้วยนะครับ แต่ พอดีบังเอิญผมไม่ได้สั่งให้มันแสดง เพราะว่าถ้าแสดงแล้วมันก็จะจะช้าลงไปหน่อยหนึ่ง การทำงานของโปรแกรมก็ช้าไปหน่อยหนึ่งก็เลยไม่ได้แสดงนะครับ พวกค่าระดับน้ำสูงสุดเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ แล้วก็มาป้อนให้โปรแกรม ก็เพื่อให้ ให้เป็นที่สังเกตว่าเวลาเราขีดเกรดก็ ระวังระดับน้ำสูงสุดนะครับ อย่าขีดเกรดให้จมน้ำนะครับ อย่าให้ต่ำกว่าระดับน้ำ เดี๋ยวถนนจะน้ำท่วมง่าย ตอนนี้ก็ได้ สิบ กิโลแล้วนะครับ ได้ระยะทาง สิบ กิโลแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะถึง จะถึงปลายทางแล้วนะครับ อันนี้ก็กมสิบหกบวกห้าร้อย หกร้อยแล้วนะครับ มันจะจบ มันจะจบที่ประมาณ สิบหกบวกเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย กว่าๆตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมได้ ทำการสแกนครบหมดแล้วตลอดทั้งสาย นะครับ คราวนี้เรามาดูนะนะครับโปรแกรมก็จะเอา ค่าระดับ นะครับ ค่าระดับของแต่ละหน้าตัดเนี่ย ที่ประหยัดที่สุดมาเชื่อมต่อกันเป็นโปรไฟล์เกรดนะครับ ผมจะลองเรียก เรียกมาดูนะครับ เรียกค่าระดับที่โปรแกรมสแกนนั้น มาดูนะครับ เราก็จะปิด cross section นะครับ นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เ, เส้นสีเหลืองๆนี้คือคือค่าโปรไฟล์ของดิน ส่วนเส้น สีขาวนี่นะครับ เส้นประ สีขาวนี้ก็คือค่า ค่าระดับที่ประหยัดที่สุด ที่โปรแกรมสแกนมานะครับ ที่โปรแกรมสแกนมา อันนี้ก็ที่จุดเริ่มต้นนะครับ ที่จุดเริ่มต้น คราวนี้ การการทำงานของเราต่อไป คือเส้นเส้นเส้นอันนี้เป็นเส้นไกด์ นะครับ เป็นเส้น ไกด์เพื่อให้เราขีดเกรดนั่นเองนะครับ เส้นสีขาวเนี่ยก็คือเส้นที่มีค่า เส้นเกรดที่ระดับที่ประหยัดที่สุด หมายถึงประหยัดงานดินขุดดินถมมากที่สุด เราก็เพียงขีดเกรดนะครับ เนื่องจากเส้นมันเนี่ยไม่ใช่ไม่เรียบนะครับ ไม่ smooth เราก็มาปรับให้มัน smooth โดยการขีดเกรดใหม่ โดยอาศัย เส้นเส้นขาวเนี่ยนะครับ เป็นไกด์ คือขีดเกรดล้อกับเส้นขาวเนี่ยครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น พี วี ไอ อันนี้ พี วี ไอ เริ่มต้น อันนี้ก็เป็น พี วี ไอ เบอร์หนึ่ง อันนี้ผมจะทำเร็วๆนะครับ อาจจะไม่ไม่ดีไม่สวยเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าให้ดูเป็นพอเข้าใจนะครับ เออเส้นเส้นขาวทึบนี่นะครับ เส้นสีขาวทึบก็คือเส้นที่เราออกแบบ ก็คือขีดเกรดออกแบบโดยล้อกับเส้นเส้นประอันนี้นะครับ แต่ พอดีผมทำเร็วๆก็เลยมันไม่ค่อยจะล้อกันเท่าไหร่ ถ้าเรายิ่ง นะครับขีดเกรดให้ได้ทับกับเส้นประนี้มาก เท่าไหร่นะครับ มากที่สุดเท่าไหร่ก็จะประหยัดมากที่สุดเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็มาถึง ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ กมที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นกมกมที่สองบวกสองร้อยนะครับ เราก็ขีดเกรดล้อกับเส้นเส้นเส้นประเนี่ยนะครับ เส้นประสีขาวเนี่ยไปเรื่อยๆจนจบ นะครับ เราก็จะได้ โปรไฟล์เกรดที่ประหยัดงานดินมากที่สุด ก็แล้วแต่ฝีมือเรานะครับ หมายถึงว่าเราขีดเกรดได้ ทับกับ เส้นไกด์เส้นประเนี่ย ทับกันมากเท่าไหร่ก็จะประหยัดมากเท่านั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ คงมีแค่นี้ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่รับชม เอ่ออีกนิดนึงนะครับ พอเราขีดเกรดเสร็จเราก็มาใส่ โค้งแนวดิ่งใช่ไหมครับ แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง ก็ใส่ไป ซึ่งอันนั้นในที่นั้นเราจะไม่กล่าวถึงนะครับ ก็โอเค